อยากจะทำเพจขายของ แล้วก็อยากจะทำเพจที่เอาไว้สร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์ไม่อยากให้มีผลกระทบกับโปรไฟล์หลักต้องทำอย่างไร วันนี้มาดูวิธีกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ไอคอนรูปตัวเราด้านขวามือบน หลังจากนั้นให้เราเลื่อนเมนูตรงนี้ไปที่คำว่าเพจ มันจะมีคำว่าสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเลยครับ กดสร้างครับ เขาจะให้เราเลือกนะครับสองอย่างก็คือ หนึ่ง โปรไฟล์ส่วนตัวนะ แล้วก็ สอง เพจสาธารณะ ถ้าเราเลือกโปรไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะครับ เราก็จะสร้างโปรไฟล์อีกโปรไฟล์หนึ่ง อันนี้ไม่สามารถที่จะเปิดโหมดมืออาชีพได้ และก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้จาก stream จาก Reel จากดาวอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับการเปิดขึ้นมาเพื่อติดต่อกับคนอีกกลุ่มหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถเลือกที่โปรไฟล์ส่วนตัวได้ จะเป็นโปรไฟล์ของเราอีกหนึ่งโปรไฟล์ ซึ่งจะอยู่ภายใต้โปรไฟล์หลักนะครับ ถ้าเราจะสร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์นะครับ เราก็กดที่เพจสาธารณะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราตั้งชื่อเพจ ชื่อเพจนี้เราจะตั้งให้เหมาะสมกับเพจที่เราจะทำว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นผมจะตั้งเพจนี้เกี่ยวกับความรู้ประเภท how to รู้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเพจว่ารู้ทุกเรื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไป ทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่ครับว่าหมวดหมู่ของเรานั้นเป็นหมวดหมู่อะไรสามารถเลือกได้ สาม หมวดหมู่ ตรงนี้ผมใส่เข้าไปเป็น Creator Digital นะครับ เขาจะขึ้นมาให้เลือกแบบนี้นะครับ หมวดหมู่อื่นก็สามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ผมใส่ไปอย่างเดียวนะ หลังจากนั้นก็กดสร้างครับ ทีนี้เขาก็จะถามว่าเราต้องการที่จะสร้างเพจเพื่ออะไรนะครับหนึ่งคือโปรโมทสินค้าและบริการของคุณ โปรโมทสินค้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเราเลือกไปเพจนี้ก็จะไม่สร้างรายได้จากค่าโฆษณาเหมือนกับเพจทั่วไป แต่ถ้าเราอยากจะสร้างเนื้อหานะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับแฟนเพจ แล้วก็สร้างรายได้ด้วย ให้เรากดที่สร้างเนื้อหาและเชื่อมโยงกับแฟนๆ แต่ถ้าคุณจะทำเพจขายของนะครับ คุณมาที่โปรโมทสินค้าตัวบนต้องคิดก่อนจะขายของใช่ไหม ถ้าขายของเลือกตัวนี้ แต่ถ้าเราอยากสร้างรายได้กับ stream หรือว่า Reel เราต้องมากดที่การสร้างเนื้อหาเชื่อมต่อกับแฟนๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดดำเนินการ นะครับ ทีนี้เราก็ใส่คำอธิบายเข้าไปว่าเป็นเพจเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมสมมติว่าผมใส่แค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลใส่เบอร์โทรศัพท์ให้สมบูรณ์นะครับ ใส่ให้ครบนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปครับ ปรับแต่งเพจของคุณเราก็ใส่รูปใส่หน้าปกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่รูปโปรไฟล์ของเรา เพจเนี่ยเราสามารถใส่โปรไฟล์ ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเรานะครับ เราอาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้ที่เราสร้างขึ้นมา ผมใส่รูปนี้แล้วกัน ส่วนปกก็เราเตรียมไว้แล้ว เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ควรจะทำปกทำอะไรไว้ก่อนนะครับ เป็นภาพที่ เราสร้างสรรค์ขึ้นมาให้มันสวยงามนะครับ ค่อยมาเลือกมันจะได้ไม่ ไม่เสียเวลาในการค้นหานะครับปกสมมุติว่าผมใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นปกมีปกมีนี้แล้วก็กดถัดไปครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราเชิญเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราจะทำเพจแล้วไม่อยากให้ใครรู้เลย ไม่อยากให้เพื่อนของเรารู้ ไม่อยากให้ใครมารู้ เราไม่ต้องกดเชิญตรงนี้ เรากดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปสร้าง content ได้เลย แต่ถ้าเราทำเพจแล้วอยากจะให้เพื่อนเรารู้ด้วย เราก็ค่อยเชิญตรงนี้นะครับสำหรับผมผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมทำเพจนี้นะครับ ผมก็จะกดถัดไปเลย แล้วแต่สะดวกนะครับ เราสามารถเชิญได้ครั้งเดียวนี่พันคนเลยนะครับ ผมไม่ผมไม่เชิญ ผมกดถัดไป แต่ถ้าใครอยากจะเชิญก็สามารถเชิญได้นะครับ เขาจะเชิญได้ หนึ่งพัน คนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เพิ่มรายการโปรดของคุณนะครับ เราจะเพิ่มไหม การแจ้งเตือนต่างๆ กดเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ รอสักครู่เพจของเราก็จะ เสร็จสมบูรณ์เราก็สามารถที่จะโพสต์เนื้อหาอะไรได้เลยนะครับ ได้รู้แบบนี้แล้วคุณจะเลือกทำแบบไหนก็สุดแต่ความต้องการของเราเลย หากคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ให้กับเพื่อนของคุณได้รู้ด้วยนะครับ